และตอนนี้นะคะผัชชาก็อยู่ที่อาณาจักรของ Great Wall Motor นั่นเองนะคะ ซึ่งทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ารถไฟฟ้าของเขาเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าที่ขายดีมากๆเลย ด้านหลังของผัชชานะคะนี่เลยกับ h a w a H6 นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้คันนี้ที่นำมาโชว์ภายในงานนะคะเป็นตัว Minor Change นั่นเองนะคะ ตัวนี้สีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถจองกันได้เลยในงานค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีรถรุ่นใหม่นะคะที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ด้านซ้ายมือทางด้านนี้เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะคะ แล้วก็ยังมีรถรุ่นใหม่นะคะที่นำมาโชว์ภายในงานกันด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเอามาให้ทุกท่านได้ลองชมดูนะคะ ถ้าการตลาดดีรับรองเลยนะคะ ว่านำมาจัดจำหน่ายอย่างแน่นอนนะคะนี่เลยกับแท้ง 500 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์นะคะแบบ 5 ประตู 7 ที่นั่งค่ะ เป็นรถที่คันใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถบรรจุของหรือว่าบรรทุกคนได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากๆนะคะกับแท้ง 500 รวมไปจนถึงค่ะภายในงานเนี่ยค่ะแน่นอนไม่พูดถึงไม่ได้นะคะกับโอรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าด้านหน้านะคะว่าโอราตอนนี้นะคะเขาเอารุ่นไหนมาจัดภายในงานกันบ้างค่ะ ไปล่ะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมไม่พูดถึงไม่ได้นะคะกับรถไฟฟ้าโอราของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งจัดจำหน่ายในรุ่นของโอรา Good Cat นะคะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนำรุ่นใหม่นะคะกับโอรา GT รุ่นนี้นั่นเองนะคะ มาจัดจำหน่ายก็หมดเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะจึงได้นำรุ่นใหม่นะคะกับโอราแกนแคทนะคะที่เป็นสีชมพูสวยมากๆเลย รุ่นใหม่ล่าสุดมาจัดแสดงภายในงาน แล้วก็จัดจำหน่ายกันด้วยนะคะ ถ้าผลการตอบรับดีการตลาดดีรับรองว่าคนไทยนะคะ ได้ขับอย่างแน่นอนนะคะกับโอราแกนแคทนั่นเองค่ะ อยู่ด้านหลังตรงนู้นเดี๋ยวพัชชาจะพาไปชมนะคะ ไปเลยค่ะ และด้านหลังของพัชชานะคะที่ได้บอกไปนะคะกับโอราแกนแคทนั่นเองนะคะ สีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะ อยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ก็มาโชว์ภายในงานกันด้วยนะคะ ถ้าการตลาดดีนะคะ แล้วก็ลูกค้าสนใจรับรองค่ะ ปีหน้าเราได้ขับกันอย่างแน่นอนเลยน่ารักมากเลยคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษภายในงานเลยนะคะ กับ Great Wall Motor ที่มอบให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านภายในปีนี้ นี่เลยค่ะกับโจไลออนนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะได้รถ แล้วได้ในราคาพิเศษนะคะ แนะนำรุ่นนี้กับโจไลออนค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยดาวเพียงแค่ 25% เท่านั้น ใช้เงินดาว 25% ได้ยินไม่ผิดนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าที่เหลืออีก 75% ค่ะผ่อน 0% 4 ปีค่ะ เรียกได้ว่าไม่มีบูธไหนไม่มีแบรนด์ไหนเจ้าไหนกล้าทำแบบนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ Great Wall Motor นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ก็มาเจอกันได้ที่งานกันเลยค่ะ